ตัวละ500ตัวละพัน ตัวละ500ตัวละพัน ฝันมาแรกนี่ฝันว่าขี่เครื่องบิน มาลงหน้าบ้านพี่สาว อ้าว สุมาจากไสมาจาก คนละมาจากกันอุดรพุ่นเนาะให้กูบัดไปให้กูไปนำเด้อบัดสิขี่เครื่องบินเขาเครื่องบินพังบัดเนี่ย เลยบ่ได้ขึ้นเครื่องบินนำเขาคันมันขึ้นไปมันตายก่อน มันไปเที่ยวเขาขี่แต่ขี่14เที่ยขึ้นเดียว ก็เลยได้ฝันได้เลข ขี่รถลูกไซหอเลข
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาที่วัด บ้านอีเม้งนะครับ เพราะว่า ได้โทรประสานหาผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีนี่ฝันแม่นนะครับฝันแม่น แอดบ่ได้มาตามหลายงวดนะครับ เพราะว่าติดต่อกับท่านผู้ใหญ่นี่ยากเนาะนี่ครับสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาอยู่วัดแห่งนี้นะครับ ก็คือปู่สมเด็จดำนะครับถ้าหากว่าท่าน ผู้ชมนะครับ พี่น้องอยากมาขอโชคขอพร การเงินการงานการค้าการขายนะครับ หรือว่าแม้แต่ขอมีลูกมี บุตรนะครับก็เดินทางมาได้เนาะเดี๋ยว ในคลิปเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งพิกัดที่อยู่เนาะสำหรับท่านที่อยากมาเนาะส่วนคลิปนี้นะครับเราก็มาตามตัวเลขแนวทางเป็นตัวเลขความฝันนะครับของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็มาอยู่วัดนะครับ มีงานมีบุญมีงานนี่ก็ได้มาอยู่วัดมา ซอยเฮ็ดงานวัดเนาะเป็นผู้ใหญ่เนาะก็ อยู่กับพี่กับน้องนะครับ แล้วก็ มีบุญมีงานก็ต้องมาวัดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพเข้าไปหา ผู้ใหญ่ผลกันเลย ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดี
บ่ได้มาตามหลายงวด
หาหกหวดแล้วเนาะ
เพราะว่าเราก็ยากเพราะเราหาตัวยาก
ซ้ำพระเอกดิ
ซ้ำพระเอก <laughs> หาตัวยากบ่ค่อยได้อยู่เนาะ มื้อนี้อยู่วัดพอดีเลยเพิ่นสิมีงานหยังครับนี่
มีงานเตรียมไว้
ประชุมสงฆ์บ่
ประชุมคณะสงฆ์เพิ่น
เห็นว่าพระสิมา 50
แล้วก็พระสิมาหา10กว่าวัด
50กว่าวัด
หมดอำเภอนั่นแหละ
ครับ
มาแล้วก็เลยมาเตรียม
ต่อกันไปล่ะ
ก็พ้อกันกับ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันเจ้าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ติ
แอดมินหลายๆช่อง
แอดมินหลายๆช่องนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่ ว่ามัน15ช่องบ่มื้อนี้
มาเบิดครับ
แล้วก็
อุบลอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์หนองคายบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์มาเบิดเลยมื้อนี้ทีมงานมาเบิดเลย
มาหมด อำเภอข้างเคียง เนาะ
อำเภอข้างเคียงพร้อม
จังหวัดข้างเคียงก็มา
มาเบิด
ก็สิมาหาแนวทาง
กะแนวทางแล้วว่าผู้ใหญ่เคยฝันแม่นเนาะ
ก็เคยฝันแหน่ดอกแต่ว่างวดมาหันก็ซื้อเลขตัวเก่า
งวดว่าหั่นน่ะ
504
เอ้า
มันออก
ซื้อลาบ่ล่ะครับ
คือบ่ว่า
50มันออก503เนาะ
คือบ่ว่า503
วาสนาเฮาเด้
<laughs> วาสนาเฮาเนาะ
เลขล่างก็ซื้อ88ออกมันออก89เนาะก็ซื้อกับตันสาวนางการตัวละ500ตัวละ1,000
โอ้ถ้าซื้อขึ้นลง
มัน
ถูกตัวนี่
คนใจเดียว
คนใจเดียวแม่นบ่
เลขล่างก็บ่ใครอยากเอาเลขอันใต้ดินก็บ่ใครอยากซื้อดอก
อืมซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้แหน่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่งวดนี้ก็คันพี่น้องอยาก FC เธอ FC เนาะเห็นบ่
FC ผู้รับชม
ผู้รับชมก็สิหาแนวทางก็เคยฝันแหน่อยู่ดอกก็กับพ่อใหญ่แก่นก็โทรหากันอยู่บ่เซาแต่ว่าหั่นมันบ่ใครได้หวย
บ่ค่อยได้พ้อกัน
บ่ใครได้พ้อกันงวดนี้ก็ได้
ฝันจั่งใดครับ มีความฝันบ่ครับ
ในผมฝันว่าขี่รถลูกซ้ายหอ
อืม
เหาะ
หอ
ขี่รถเหาะ
ฝันเมื่อแรกนี่ฝันว่าขี่เครื่องบินมาลงหน้าบ้านพี่สาวอ้าวสุมาจากไสมาจากคนละมาจากกันอุดรพุ่นเนาะให้กูบัดไปให้กูไปนำเด้อบัดสิขี่เครื่องบินเขาเครื่องบินพังบัดเนี่ยเลยบ่ได้ขึ้นเครื่องบินนำเขาคันมันขึ้นไปมันตายว่ะเหมือนไปเที่ยวเขาขี่แต่ขี่14เที่ยขึ้นเดียวก็เลยได้ฝันได้เลขขี่รถลูกซ้ายหอเลขทะเบียนรถ9835
ทะเบียน9835
9835
รถมอเตอร์ไซค์
9835รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็บ่ค่อยได้ฝันเนาะแต่ว่าก็ลองเสี่ยงรถใหม่ของลูกชายเบิ่ง15 6158
6158
มันสิออกน้ำก้นประจำงวดว่าหันก็ซื้อถิ่มไว้10ใบอยู่ดอกซื้อ158
อันคันว่าที่ขับว่าได้หอนี่คนละคันบ่ครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
อ๋อ
ก็มันได้กินย้อนอยู่คันเนี่ยได้กินย้อนทุกเที่ยวนั่นล่ะ
เด้คันฝันเกี่ยวอ่ะ
แต่คันฟันเกี่ยวได้กินอยู่เลขโต๊ด
อืม
ออกโต๊ดตรงตัวนั้นก็935เนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็ได้20,000กว่าบาทอยู่ก็มีแนวทางมีส่ำนี้ล่ะพี่น้องคันอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงเบิ่งฝันก็บ่ค่อยได้ฝันดอกคนลำบากเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น
บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ดูแลพี่น้องน้ำก็มีปัญหา
อืม
แต่มื้อนี้ก็มาเตรียมงานเตรียมผู้ปกผ้าเพิ่นมาเขาเอิ้นเนี่ยเขาเอิ้นคันมันพักยศเนาะมันเนาะใบรับรอง
ใบรับรอง
เจ้าคณะ
เพิ่นเจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะ
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาส
อืม
อ่ะนะครับผมเอาผู้ใหญ่นะครับ ในงวดวันที่16เนาะ
ครับ
ได้ให้พี่น้อง FC เพิ่นรับชมอยู่ทางบ้านนะครับผู้ใหญ่มักตัวใดที่สุดครับผมให้พี่น้องเพิ่นได้มั่นใจนะครับ
มักที่สุดก็ 935
ตัวไหนนะครับ
935
935
935
935เนาะ
แต่ว่าหาง
สามตัวเนี่ยบ่ครับ
3ตัว
สองตัวนี้มักตัวใดครับ
แล้ว มัก35นี่แหละ2ตัว
สองตัวมัก35
ครับแต่ว่ากันเบิ่งกันทะเบียนใหม่รถของลูกชายเบิ่ง158อันนี้เป็น
ทะเบียนรถ
มันได้ทะเบียนใหม่มา
อืม ได้ทะเบียนรถไหม
เป็นทะเบียนรถใหม่
ที่ผู้ใหญ่ฝันนี่ผู้ใหญ่ฝันได้ขี่คันไหนครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
คันไหนครับทะเบียน
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ที่ได้ขี่ฮอนั่น
แล้วขี่หอน่ะ
ครับทะเบียนนั้นครับ
98 8935เลข4ตัว
อ๋อครับผมขี่
อืม
8
คันนี้เนาะฮอเนาะ
เขามาขี่หอ
ครับ935
บัดทีนี้สิไปน้ำเมียสิไปน้ำพี่สาวเคียงบินบัดพังมาเลยรถคันนี้พังมาเนี่ยขึ้นบ่ได้ <laughs> ก็เลยมีความฝันเท่านั้นล่ะ
ครับ อันที่ว่าของผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมานะครับฝันจังไดครับ
งวด
ที่ว่าฝันได้504น่ะ
ฝันว่าเลขออกตัวเก่าก็เลยซื้อ504
คือ504กับ88
กับ88
ผิดอันละแต้ม
ผิดอันละแต้ม88เนี่ยก็ซื้อใต้ดินนี่88น่ะ
อืม
ลอตเตอรี่5ใบ88ซื้อน้ำหลานสาว500วะโอ้ย500เลยบ่ตดบ่กลับ <laughs> ก็กลับบ่ได้เนาะ
อืม
ก็มีเท่านั้นแหละครับ
สักวืดเดียวเนาะสามตัวเนาะ
จาก
ถ้ามันยิงนกกับคนรุ่นโพเนาะ
ว้ายผลล้นโพแล้วล่ะเก้าไอ้504มันออก 503
504 ครับว่าเลขออกตัวเก่าแล้วตัวเก่าก็เลยได้ซื้อ
ข้างล่างซื้อ88ออก
89
89
ครับ
มื้อนี้ก็ความฝันของพ่อใหญ่ฝันว่าได้ขี่รถเหาะ
วันมาขี่รถเหาะ
ครับ ทะเบียนรถก็คือ
8935
ตัดเอาตัวท้ายตัดเอาท้ายก็คือ935
8935
935ตัวไทย
เอา
ครับ
ถ้าพี่น้องมักตัวหน้าก็แล้วแต่เด้อก็
ก็แล้วแต่พี่น้องครับก็ลองเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงให้เสี่ยงพอประมาณจะให้พ่อเมียผิดกัน
เอาใส่เอา เลข 4ตัว
ครับ
มักไผมักมันเนาะ
ครับ
ชีวิตคนเฮาก็บ่คือกันโชคชะตาก็บ่คือกัน
ครับ
วาสนาก็แข่งกันบ่ได้แข่งได้แต่รถแต่ลา
ครับ
ก็เสี่ยงเบิ่งหามันสบ
ครับ
อืมครับ
หาบ่สบก็แล้วไป
ครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเป็นความฝัน
ครับ ครับเป็นแนวทางซื่อๆดอก
เอามาบอกสู่กันฟังเนาะ
เอามาเว้าสู่กันฟังผมหมุนอยู่บางกอกผมบอกอยู่แม่นไผผลนี่มันก็สิ
<laughs>
ต้องกันลองเสี่ยงเอาเนาะ
ครับ
ครับแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาผู้ใดเฮ็ดจังใดก็ได้จังซั่นครับผมเอาสำเร็จเนาะ
หาตัวเลขถูกอกถูกใจเนาะ นี่เด้อนะครับ ผมเป็นความฝัน
มักชอบจังค่อยเอา
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เดี๋ยวเขียนเราให้ผู้ใหญ่รถถือให้แหน่จักหน่อย
โอ้เลขงามพุ่นเนาะ
ครับ
ขออนุญาตครับ
ด้านหลังก็เป็นศาลปู
น้องปูสเม็ดดำ
เสม็ดดำเนาะ
ครับ
นะครับอยู่บ้านอีเม้ง
ครับอ๋อนี่ครับ ผู้ใดอยากมา ขอโชคขอพร
ขอโชคขอพรขอโชคขอลาภขอตำแหน่งขายที่บ่ได้ขายไร่ขายนาบ่ได้ก็ มาบวงสรวงเราไว้มาบอกเราไว้
มาได้เนาะ การเงินการงาน
การเงินการงานอยากเรียนขันจังลูกสาวผมก็อยู่สระแก้วก็มาเหรอ
โอ้ได้ย้ายมาแล้ว
ง่ายเรียน
มาขอน้ำปู่สมเด็จดำนี่บ่
มาขอน้ำเล้าเดือนตุลา
โอ้ครับ สิได้ย้ายมาแล้ว
วันที่2 ตุลาก็จะย้ายมาจากสระแก้ว
นี่เด้อพี่น้องอยู่ด้านหลังนี่นี่นี่
อยู่ด้านหลังผมนี่แหละ
นี่ครับ
หลวงปู่สมิทดำ
ผู้ใดขอหยังก็ได้เนาะ
แต่ไฟก็บ่ใหม่เพิ่นเด้
อืม
สมัยแต่ก่อนนี่เคียงหอกเคียงแห่เคียงบุญมานี่
อืมครับ
คันบ่จุดธูปนี่บ่ติด
ครับ
ครับ
จดเลยครับผม
อ่ะนี่ครับ
เบิ่งเอาเด้อ FC ต้องการ
มักกะ
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ ฝันซบกันก็จะไปซื้อ
อืม ก็เว้าสู้กันฟังเนาะ
ผู้ เว้าสู่กันฟังเพราะเป็นแนวทาง ครับ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อเลขของผู้ใหญ่นี่ ถ้าบ่เข้าตรงแบบงวด63เนาะ
63 36
63นั่นบอกตัวเดียว แต่ว่าบ่ได้บอกสามตัวเด้เข้าตรงๆเลยครับพี่น้องงวดนั้นแต่ว่า
บอกสามเข้า 36
หลังๆมานี่ขึ้นแต้มลงแต้มแน่อ่ะ
พลาด ครับ
อันนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องขึ้นแต้มลงแต้มนำแน่นี่ถ้าตัดเลนสองตัว เนาะ
ตัดหน้าตัดหลังใส่เอา
ครับ อ่ะชัดเจนเนาะ
คุณผู้ใหญ่
อ่ะแคป
ใจดีหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางความฝันเนาะค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
เอาขอพิกัด
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
หน่อยหนึ่งผู้ใหญ่หาพี่น้องเพิ่นอยากมาขอโชคขอพรขอ
ขอพิกัดกับอยู่บ้านอีเมง นะครับพร้อมโดยบ้านเป่าน้ำกันทั้งสองบ้านล่ะน้องหัวหมูนะครับเป็นวัดเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
พี่น้องอยากจะ มาขอโชคขอลาภมาเสี่ยงโลกหมู่เอากันบ่ได้ลูก
อ๋อ ผัวเมียอยากมีลูก
ผมแม่อยากมีลูกมีเต้าก็มาขอพรเพิ่นนะครับ
ครับ
มาบวงสรวงมาบอกเรา90เราไว้ สถานที่อยู่กับอยู่บ้านอีเมงหมู่6ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านไม้ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับปักหมุดมาได้เนาะถ้าพี่น้องอยากมาเนาะ
ปักหมุดมาได้เลยนะครับอยากมานะครับมาเสี่ยงโชค
อืมครับ
ผู้ใดเกิดดังแบบแมบไปให้ดังดงก็ได้
<laughs> เอา
ครับ
แบบนี้ผมก็สิได้มาตัวคันดังแมบๆนี่เอาพี่น้องสำหรับ ตัวเลขก็ตามนั้นเนาะให้เบิ่งไปแล้วครับก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อนึงครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ